คนที่ถูกกระทำเนี่ยจะจำไม่เคยลืมเลยแบบนี้ค่ะมันทำให้เขามองว่ามันเล็กน้อยเองอะก็แค่สร้างสีสันอยากให้เพื่อนสนุกสร้างสีสันกับการสนทนาทำไมต้องเก็บไปคิดเก็บ ไปทำร้ายตัวเองแต่เราถูกกระทำอะเขาไม่เข้าใจเนาะนี่คือผลกระทบการโต้ตอบลูกหนูมีการโต้ตอบหรือการส่งต่อกลับไป กับคนที่กระทำเรายังไงบ้าง
เงียบมากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดการโต้ตอบขึ้นไปแล้วเราอาจจะแบบ ทะเลาะกันได้
ทะเลาะกันแบบรุนแรงได้เงียบตั้งสติเงียบ แล้วหลังจากนั้นมาจัดการตัวเองข้างในยังไงบ้างลูกจัดการตัวเองข้างในยังไงบ้าง
ปรับพฤติกรรมตัวเองค่ะ
ค่ะปรับพฤติกรรมตัวเองโอ้ตอบดีมากปรับยังไงบ้างคะลูก
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเพื่อนบอกว่าเราเรียนไม่เก่งหรือว่าเรา ขาดความมั่นใจเราก็จะพัฒนาในด้านต่างๆของเรา
ดีมากเลยอ่ะเนาะไม่โต้ตอบนิ่งใช้สติควบคุมอารมณ์แล้วกลับมาดูในสิ่งที่เขาบูลลี่หรือเขาว่าเราเป็นจริงไหมถ้าเป็นจริงพัฒนาให้ดีขึ้นถ้าไม่เป็นจริงไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องสนใจ แล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งไม่มาทำให้เราขาดความมั่นใจเก่งมากอะไรที่มันเป็นการทับถมทับถมมาเรื่อยๆมันอาจจะทำให้เราเครียดซึมเศร้าได้หนูรับมือยังไงกับการจัดการข้างในของเราเองหรือจิตใจเรา
พยายามทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ
ทำตัวเองโอ้ตบมือตบมือโอ้ คิดมากว้าวมากกับเพื่อนผู้ชาย ทำตัวเองให้มีความสุขเนาะให้คุณค่ารักตัวเองให้มากที่สุดโอ้สุดยอดเลยขอเสียงปรบมือให้กับสองคนหน่อย เอาจุดด้อยหรือว่าปมที่เป็นปัญหาของเราเนี่ยมาล้อมาพูดแบบนี้ค่ะน้องรู้สึกว่ามีปมเนาะมีปมในใจแต่เราอะพัฒนาตัวเองได้ให้ดีขึ้นฉันก็สวยในแบบฉบับของฉันฉันก็ขาวในแบบฉบับของฉันโหเพื่อนซึ้งเพื่อนซึ้ง ได้สองข้อแล้วเนาะที่เราเห็นชัดๆจากฝั่งผู้หญิงเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีกิจกรรมทำกันนะคะเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงมาบูลลี่เรามากลั่นแกล้งเราในโลกโซเชียลแบบนี้ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนที่เราเรียนในครบเนาะ เรามีปมเพื่อนบอกมีปมมีปมด้อยเคยถูกบูลลี่มาหนักๆหรือเปล่าเลยมาบูลลี่คนอื่น อยากเข้าร่วมสังคมอยากมีตัวตนใช่ไหมคะ พี่ให้หลักการไว้3ไม่1ใจไม่อะไรบ้างให้เดาให้เดาไม่อะไรบ้าง1ไม่รักใครอีกแล้วมีหัวใจดวงเดียว อะไรนะ ไม่โต้ตอบไม่สนใจ มาดูก่อนว่าไม่อะไร ไม่พิมพ์สวนกลับ เราต้องไม่โต้ตอบไม่โชว์เหนือ พี่จะใช้คำนี้ไม่ตอบโต้ไม่โชว์เหนือเวลาบอกนักศึกษาลูกศิษย์เวลาเจอการบูลลี่ไม่โต้ตอบไม่โชว์เหนือคำว่าไม่โชว์เหนือคืออย่าไปต้องเหนือเขาอ่ะเขามาแรงเราต้องแรงกว่า หนึ่งไม่แรก ไม่พิมพ์สวนกลับไม่ว่าจะเป็นกรณีเขาโพสต์มา เขาแชทมาเขา Messenger มาไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน IG TikTok ของหนูหรือจะเป็น Facebook เนาะ พื้นที่ของเราบ้านของเราเขามาบุกบ้านของเราใช่ไหม Facebook เท่ากับเป็นบ้านของเราใช่ไหมลูกบ้านหลังใหญ่ๆของเราที่เราทำไว้สะอาดมากๆเลยอยู่ดีๆก็มีคนมาปาขยะใส่บ้านเราหนูต้องไม่สวนกลับหนูต้องไม่ปาอะไรกลับไปใช่ไหมคะเพราะบ้านเราสะอาดอยู่แล้วทำใจให้สะอาดหนึ่งคือไม่พิมพ์สวนกลับ ไม่โต้ตอบไม่โชว์เหนือเนาะพี่ใช้คำว่าไม่ตอบโต้ไม่โชว์เหนือ ไม่โชว์เหนือไม่วิ่งเหนือไปเหนือมาสู้กันไปสู้กันมารุนแรงรุนแรงไม่พอเราต้องกลับมาเวียดอีก บางครั้งเราเป็นผู้ถูกกระทำ ตอบโต้กันไปมาโชว์เหนือกันไปมาเรากลายเป็นผู้กระทำเขาเฉยเลยใช่ไหมอยู่ดีๆอ่ะโอ้โหโต้กันไปโต้มาเราตอบโต้โชว์เหนือไปไปทำให้เขาเสียน้ำใจสุดท้ายเขาซึมเศร้าฆ่าตัวตายพลิกเลยนะลูกคดีพลิกเลยใช่ไหมคะพลิกเลยฉะนั้นไม่พิมพ์สวนกลับ ไม่ตอบโต้ไม่โชว์เหนือสองไม่รับเข้ามาใส่ใจเหมือนชื่อเพลงเลยเนาะ เหมือนชื่อเพลงนะวิเธอเกิดทันด้วยเหรอนั่นเพลงยุคเรานะน้อง <laughs> เธอเกิดทันด้วยเหรอโรสลินทิพย์ใช่ไหมโอ้ยเธอเกิดทันพระเจ้า แม่เจ้า ไม่รับเข้ามาใส่ใจเหมือนเพื่อนเลยเนาะเพื่อนบอกอาจารย์ ยังไงหนูทำตัวให้ดีตัวหนูดีอยู่แล้วไม่ต้องรับเข้ามาใส่ใจหนูทำให้มันดีขึ้นถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ใครก็มาทำอะไรเราไม่ได้นะคะสองไม้แล้วนะโอเคเก่งมากจดไว้เลยลูกจดไว้เลย ครับ เยี่ยมครับ ไม่รับเข้ามาใส่ใจขันเพลงนี้ด้วยไม่ให้หาพวกในที่นี้ ครูบอกว่าไม่ให้หาพวกหมายความว่า เราอย่าไปหาพวกไปฟ้องเพื่อน ไปหาพรรคพวกมาแล้วมันลุมสู้กับเขาอ่ะ ใช่ไหมมันไม่จบไม่สิ้น มันรุนแรงสร้างความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ให้หาพวกเราอยู่กับตัวเราหยุดนิ่งตั้งสติ ไม่พิมพ์สวนกลับ ไม่รับเข้ามาใส่ใจไม่ให้หาพวก โอเค ตัวต่อไป หนึ่งใจคือ ทำใจนะ
ต้องกินน้ำแข็ง
ต้องกินน้ำแข็ง
เขาไม่รักครับ
ทำใจให้เย็น ทำใจเถอะเข้าใจเขาเถอะว่าเขา
ไม่เอาเลย
อาจจะมีปมเขาอาจจะมีปัญหา เขาถึงมาบูลลี่เราโอ้โหถูกใจบางคนบางคนแบบ หัวเราะเลยใช่ไหม ทำใจซะ ทำใจแต่ทีเนี้ยพี่บอกว่าทำใจให้เย็น ร้อนไหมเวลาเราเจอแบบนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
จริงป่ะไม่ร้อนเลยนะ ดีมากจะแข็งอยู่แล้ว ดีมากดีมาก โอเค